จบเหมือนกัน บอสยังจบ ขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะคะ คือกำลังใจในการทำงาน <laughs> เป็นการอ้อนขอของขวัญ แบบอ้อมๆ จบ อูมามิ เข้มข้น ไปเรียนก่อนนะ มาม่า ตั้งใจเรียน นี่ว่านี่สวยนะ พูดตรงๆวันเนี้ย มันน่ารักจุ้มปูจุ้มปีอ่ะ มันแบบ มันน่ารักอ่ะ ชุดมันหวานอ่ะ มันมีดอกไม้ด้วย แล้วหน้าก็แต่งเองวันนี้มันก็เลยดูแบบ ดูน่ารัก เสี่ยเบิ้มเขาชอบมากลางคืนเขาไม่ชอบงานกลางวัน วันนี้ร่างไหน มึงก็ลองทายดูสิ ว่ากูกับใคร ทายดูสิ ร่างทรง หิวน้ำอะ แป๊บหนึ่ง แค่รักเธอยังไม่กล้าอ้าว มีระเบียง เพิ่งรู้ ตายแล้ว จะกลับอยู่แล้วเพิ่งรู้ว่ามีระเบียง บอแบ ไม่ต้องบ่นคิดถึงเสีย อุ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะ 16,000 คนดูสู้ชีวิต ที่อุ๊ย <coughs> ลมขึ้น ที่ไลฟ์ตอนนี้เนี่ย เพราะว่าคิดว่าออกไปข้างนอกเนี่ย สัญญาณมันไม่ได้มากพอที่จะไลฟ์นะคะ มันก็จะกระตุกก็เลยแบบพยายามที่จะไลฟ์ในห้อง เพราะว่ามันจะได้ไม่กระตุก สวัสดีน้องคนงามคนเก่ง สวัสดีค่ะ พี่ฟ้าอ่านไม่ทันไปเร็วมาก สวยขอบคุณนะคะ Princess ขอบคุณค่ะ Thank you guys ไม่แน่ใจว่าไปวัดอะไร พี่ฟ้าเองพี่ฟ้าก็ยังไม่รู้ว่าพี่ฟ้าไปวัดอะไร ต้องถามทางกองนะคะ สบายดี เมื่อวานขอบใจหลายๆ ที่มาต้อนรับเห่ากับมูที่สนามบิน น่าฮักขนาด ข้อยอยากให้พวกเจ้ารู้ไว้ว่าข้อยฮักเจ้าหลายๆ และจะฮักตลอดไป แฟนคลับลาว น่าฮักขนาด วันนี้ไม่ใช่เสี่ยเบิ้มนะ ห้ามเรียกเสี่ยเบิ้มเสี่ยเบิ้มเด็ดขาด วันนี้เราจะไป อุ๊ย ยูนิคอร์นเหรอ ขอบคุณค่ะ ไม่เคยเห็น วันนี้เราจะไปวัด ตอนเย็นเนี่ยเรามีออกงานด้วย ค่อนข้างจริงจัง อุ๊ย ขอบคุณค่ะ น่ารักมาก ขอบคุณค่ะ ถ้าคิดถึงเสี่ยเบิ้ม เดี๋ยวเรียกให้ตอนกลางคืน แต่ว่าเสี่ยค่อนข้างเล่นตัวนะ เมื่อวานเสี่ยค่อนข้างที่จะนอย เสี่ยบอกเสี่ยงอน โดนด่าว่าแก่ เสี่ยก็เลยไม่มาแล้ว บอกว่าเสี่ยกลับยุโรปแล้ว บินกลับไปเมื่อตอนหัวค่ำ เสี่ยบอกฝากดูด้วย ลูกๆเสี่ยคนไหนดื้ออะไรเงี้ย เสี่ยกลับไปยุโรปแล้ว นะ เพราะว่าเมื่อวานเสี่ยแบบนั่งปาดน้ำตา บอกจะว่าเสี่ยอะไรก็ได้ แต่อย่าว่าเสี่ยแก่ เสี่ยรับไม่ได้ แค่นั้น บอกวันนี้ฝากอิงฟ้าออกงานทีเพราะว่าต้องไปวัดเสียไม่ถนัด เสียไม่ถนัดงานเช้า เสียขอกลับไปพักใจแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเจอกันตอน Bangkok Thailand หรืออาจจะคืนนี้ ดูกันก่อนแต่คิดว่าคืนนี้เนี่ยพี่ฟ้าต้องนอนเร็วมากเพราะว่าเราจะต้อง กลับก่อนน้องๆ เพราะว่าพี่ฟ้ามีงานที่กรุงเทพ รออยู่ เผลอๆอาจจะต้องกลับคืนนี้ด้วยไม่แน่ใจ นะคะ <coughs> แต่ว่าต้องกลับก่อนน้องๆ เสียน่ารักมากขอบคุณนะคะขอบคุณที่รักแล้วก็เอ็นดูเสีย จบซูมหน้าไปเลย อุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับเครื่องบินนะคะ กำนันเบิ้ลออกไปทำงานแล้วแต่เช้าตรู่ ตื่นไปใส่บาตรตี 5แล้วก็ออกไปทำงานแล้วกำนันเบิ้ม ก็ไม่ค่อยมาเล่นโซเชียลหรอกกำนันเบิ้มอะ จบ จบ จะให้เป็นเสีย ดูชุดด้วย จะให้เป็นเสียกันอย่างเดียวเลยดูชุดด้วย จะเอะอะให้เรียกเสีย เอะอะให้เรียกเสียดูชุด ด้วย ให้เกียรติชุดนิดนึง นะ ชุดหวานเจี๊ยบ ให้อิงฟ้าออกมาทำงานเถอะ จบ นี่เมื่อกี้เสียฝากมากูจะเป็นไบโพล่าละเริ่มเลยเป็นใครไม่รู้ตอนนี้สับสนไปหมด เห็นคำว่าเสียเบิ้มไม่ได้จะมาอย่างเดียว เห็นแฟนคลับเรียกร้องไม่ได้เสียจะมาอย่างเดียวเลย เก็บไว้ก่อน เก็บไว้